สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ 1 กรกฎาคม 2565 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,572.67 จุด บวกขึ้นมา 4.34 จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น 0.28% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 49,000 ล้านบาทเศษๆโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ค้าปลีก และก็กลุ่มธนาคาร ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มปิโตรเคมี โดยหุ้นที่ปรับขึ้นแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ CPALL ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.75% ก็ได้อานิสงส์จากเรื่องของยอดขายที่คาดว่าจะเติบโตขึ้นหลังมีการยกเลิก Thailand Pass ทางด้านของ BGRIM ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.86% GPSC บวกมา 2.71% ก็ได้ปัจจัยบวกมาจากการที่ราคาน้ำมัน แล้วก็ราคาก๊าซนั้นมีการปรับตัวลดลงมา ทางด้านของ Principal Capital วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 8.94% ก็คาดว่าผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 65 นี้จะพลิกมามีกำไร แล้วก็ทางด้านของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นั้นก็มีการฟื้นตัวกันขึ้นมา ทางด้านของ JAS ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.65% ก็ได้รับข่าวบวกจากการที่ใกล้ที่จะปิดดีลในส่วนที่ ADVANC นั้นมีการซื้อบริษัท Triple T Broadband ซึ่งก็น่าจะช่วยหนุนทางด้านของส่วนแบ่งการตลาดอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ให้เพิ่มเติมกันขึ้นมาได้ ก็เลยเป็นปัจจัยหนุนราคา JAS วันนี้มีการปรับตัวกันขึ้นมา ทางด้านของ JWD วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5.80% ก็มีการร่วมทุนกับทางด้านของ CPN ในการขยายธุรกิจ Self Storage ซึ่งเป็นธุรกิจพื้นที่เก็บของให้เช่า ทางด้านของ MBK วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 6.75% ก็ได้รับอานิสงส์จากการเปิดประเทศเต็มรูปแบบรับนักท่องเที่ยวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทางด้านของ VIH ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5.45% ก็มีการเตรียมที่จะขยายพื้นที่รับคนไข้ทั่วไปเพิ่มเติม ซึ่งก็น่าจะช่วยหนุนอัตรากำไรในปีนี้ให้เติบโตได้ 2 หลัก ทางด้านของ TTCL วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 8% ก็คาดว่าผลการดำเนินงานในปีนี้จะพลิกมามีกำไร ทางด้านของ NWR วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.11% ก็มีการเซ็นสัญญากับทางด้านของ AOT ในงานปรับปรุงลานจอดที่สุวรรณภูมิมูลค่ากว่า 3,000 ล้านบาท ส่วนทางด้านของ PR9 วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.25% ก็คาดว่ากำไรในไตรมาส 2 ปี 65 นี้จะเติบโตได้โดดเด่นกว่า 3 เท่าตัว year on year ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของดูโฮมราคาหุ้นติดลบไป 0.14% ก็คาดว่าผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 65 นี้กำไรจะลดลงทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ก็เนื่องมาจากทางด้านของค่าใช้จ่ายสาขาใหม่ที่มีการเพิ่มเติมกันขึ้นมา ทางด้านของ Biotech วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 4.59% ก็หลังจากที่มีข่าวว่าเข้าซื้อกิจการธุรกิจกลั่นน้ำมันไบโอดีเซลที่มีชื่อว่า Matter Oil Synergy Holding ซึ่งก็คาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงของสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ ทางด้านของ JTS ราคาหุ้นติดลบไป 11.07% ก็ส่วนหนึ่งมาจากทางด้านของราคาคริปโตเคอเรนซีที่มีการปรับตัวร่วงลงมากันในช่วงก่อนหน้านี้ ทางด้านของ iTel ราคาหุ้นติดลบไป 3.56% iLink ติดลบไป 3.13% ก็คาดว่าเป็นเรื่องของการขายทำกำไรกันออกมา หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการเก็งกำไรกันเรื่องของอานิสงส์จากภาครัฐที่มีการยกเว้นภาษี Data Center ส่วนทางด้านของ TFI วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 9.52% ก็คาดว่าเป็นเรื่องของการถูกขายทำกำไรกันออกมาเช่นกัน หลังจากช่วงก่อนหน้านี้มีการเก็งกำไรทำให้ราคาหุ้นนั้นปรับขึ้นไปค่อนข้างมาก ซึ่งเมื่อลองเช็คข่าวดูแล้วก็ไม่ได้มีข่าวที่เป็นประเด็นลบอย่างมีนัยสำคัญแต่อย่างใด และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ